ไปดูฟักทองกันนะคะ มาทุ่งนาไปดูฟักทองมีหรือเปล่านะ นะคะ เดินมา
มาถึงไร่อ้อยแล้วครับผม วันนี้จะพา
นี่อ้อยใคร ฮะ
นี่มาถึงไร่อ้อยของแม่แล้วนะครับผม
แม่ปลูกหมดเนี่ยเลยเหรอ ฮะ
นี่ไร่อ้อยแม่นะครับ วันนี้จะมาค้นหาฟักทองนะเพื่อน
มันมีหรือเปล่าเจอแต่ดอกมันมันมันจะออกดอกเอง โหใครจะเข้าไปหา
นี่ นี่ใครจะเข้าไปหาครับผมกำลังมีมีคนขี้เกียจหนึ่งคน
มาอยู่กับแม่
มีคนขี้เกียจหนึ่งคนครับ
โหใครจะเข้าไปไม่เข้านะ
นี่ไร่อ้อย
มันจะบาดไปเอ้ยมันจะบาดฉันได้
ไร่อ้อยของแม่นะครับผมเยอะมากใหญ่มาก
ขึ้นมานี่นี่ขึ้นมาดิ
นี่
ขึ้นมาตรงนู้นนะ
นี่
แม่ปลูก
ไร่อ้อยแม่นะครับผม
ปลูกอะไรหนู
เยอะเลย นี่ครับผม นี่ พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศไร่อ้อยครับผมนี่ นี่ไงนี่ไร่อ้อยของฉัน นะครับผมนี่เป็นของแม่นะครับผม เยอะมากครับเพื่อน นี่ใครยังไม่เคยเห็นไร่อ้อยนะครับผม รับบรรยากาศตอนเช้าด้วยกันครับสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีครับไร่อ้อยแม่เยอะมากครับประมาณแปดไร่ถึงสิบเอ็ดไร่นะเพื่อนประมาณสิบเอ็ดไร่ เยอะมากครับผม แปลงนี้นะครับผมมีคนขอซื้อแล้วนะครับผมแต่แม่ยังไม่ขายนะครับผมเหมามาเหมา นี่วันนี้พาเพื่อนๆมาดูก่อน ลังโตวันนี้โดนน้ำโดนพายุด้วย ไร่อ้อยยังคงแข็งแรงนะครับผม สวัสดี เพื่อนๆเลี้ยวกดไลค์ด้วยนะครับ ต่อไปเรามา ต่อไปเราไป ค้นหาฟักทองนะเพื่อนนะไม่รู้ว่าฟักทอง ที่แม่ปลูกในไร่ แซมไว้นะครับผม จะโตหรือยัง เราไปค้นหากัน นี่ พาเพื่อนมาค้นหาด้วยกันเลย นี่ไง พาเพื่อนๆมาค้นหานะ เจอหรือยังนะ
ไกลเกิน
นี่ เราค้นหากัน
ใส่เกิบใส่เกิบ
มันไม่ชอบไม่สวยแล้ว
อืม
ไม่สวยอะไรมาทุ่งนาใส่เกือบสวยเหรอ
เจอไหม
เองเข้าไปกับน้านู่นนะไปหา
นี่ไง
พ่อคะอุ้มหนู
ช็อตนี้เจอ ขี้วัว นะครับผมให้เพื่อนดูเลย นี่คือขี้วัวนะครับผม นี่ คือขี้วัว นี่ มาดูกัน มีอะไรอยู่ในขี้วัวไหม มีอะไรอยู่ขี้วัวไหมขี้วัวแห้ง เนี่ย ไม่มีอะไร อันนี้ขี้วัว ใครที่มันไม่เคยเห็นขี้วัว <laughs> ขี้วัวแห้งครับเพื่อน กลางทุ่งนาขี้วัวไม่มีอะไรเลยนะเพื่อนๆมีแต่หญ้านะครับผม ไม่มีอะไรที่เราต้องรังเกียจนะครับผมหญ้าเสร็จปุ๊บก็จะมี ปุ๋ยเป็นปุ๋ยชั้นดีนะครับผมให้ ให้ชาวนานะครับผมได้มีปุ๋ยหวานนะครับปุ๋ยช่วงในยุคราคาปุ๋ยแพงนะครับผม นี่ ขี้วัวกลางทุ่งนา นี่ ขี้วัวกลางทุ่งนาจับให้เพื่อนๆได้ดูเลยนี่ ไม่มีอะไรเลยมีแต่หญ้านะครับมีแต่เศษหญ้านะ โดนบดโดน ขมำจากฟันของวัว นี่ ไม่เหม็น ไม่มีกลิ่น เป็นขี้วัวแห้ง นี่มาดูกัน บรรยากาศยามเช้า กับนายดำนะครับผม ขี้วัวแห้ง นี่ ชมบรรยากาศข้างสระน้ำนี่ไง นี่ครับบ่อปลานะครับบ่อบ่อปลานะครับเลี้ยงปลานะครับผมนี่ข้างอยู่ในนานะเพื่อนๆนี่บรรยากาศได้ไหม นี่ก็ต้นกระถินต้นกล้วยนะครับผม นี่มีสระน้ำไว้เลี้ยงปลาไว้ปลาเวลาหิวเราก็มาหาอะไรกินนะครับเป็นเนื้อชั้นดีเลย นี่นะครับนี่นะครับมีต้นไม้ใหญ่ล้อมรอบนะครับสระลึกมากนะครับ เกือบห้าเมตรนะครับ แล้วก็จบที่ดอกหญ้านั้นเพื่อนนะ นี่คือดอกหญ้าสวยๆนี่ไงตามเพลงน้องนี่เลย หญ้าป่าปูน จัดไป แล้วทีนี้เราก็ขึ้นได้แล้ว <laughs> ก็ทางขึ้นเราได้แล้ว ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว โอเคดูบรรยากาศโดยรอบครับ ข้างบ่อปลา ต้นกล้วยมีหญ้าคา หญ้าคา บรรยากาศนี้ช่างมีความสุขครับเพื่อนๆนี่ค่อยๆไปค่อยฟิวซิวไปไหมเพื่อนบรรยากาศยามเช้าต่างจังหวัดมันดีอย่างนี้นี่เอง นะครับผม เก็บเงินทำงาน จะได้กลับมาอยู่บ้านต่างจังหวัดครับเพื่อนๆ